การพลิกโฉมของวงการนักเตะระดับมืออาชีพของประเทศไทย ในชื่อสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ฟุตบอล Thailand Premier League เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสร จากทีมฟุตบอลเล็กๆ ในระดับภูธร ระดับท้องถิ่น สิบ กว่าปีที่ผ่านมานี้ ในการผลักดันของกลุ่มรักชลบุรี ภายใต้การนำของพี่น้องตระกูลคุณปลื้ม คุณสนธยาคุณปลื้ม คุณวิทยาคุณปลื้ม และคุณอนนบสิงโตทอง รวมทั้งผองเพื่อนร่วมอุดมการณ์ที่เห็นความสำคัญของเยาวชนคนรุ่นใหม่ ที่แสวงหาอนาคตทางด้านการเรียน และรักในกีฬาฟุตบอล จึงจัดสร้างทีมฟุตบอลในระดับโรงเรียน และเยาวชนเหล่านี้ก็ได้แสดงศักยภาพที่มีอยู่ ออกมาให้เห็นโดยการคว้าแชมป์ในระดับต่างๆ ในสิ่งนี้เป็นจุดเริ่มต้นของทีมจากภูธรที่เริ่มเทียบชั้นทีมดังๆในเมืองหลวง จากวันนั้นถึงวันนี้ทำให้เรามีนักฟุตบอลฝีเท้าดี เข้ามาประดับวงการฟุตบอลจังหวัดชลบุรี และวงการฟุตบอลของประเทศไทยจำนวนมาก จึงเป็นจุดเริ่มต้นของสโมสรชลบุรี เอฟ ซี ฉลามแห่งเมืองชลบุรี ที่เป็นความภาคภูมิใจของชาวชลบุรี โดยมีคุณวิทยาคุณปลื้ม เป็นประธานสโมสรชลบุรี เอฟ ซี และมีบุคคลที่รักในวงการฟุตบอลของจังหวัดชลบุรีเข้ามาช่วยส่งเสริม พัฒนาวงการฟุตบอลของจังหวัดชลบุรี
เกือบ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ สโมสรฟุตบอลชลบุรีของเราเนี่ยแต่ก่อนเราไม่ใช่เป็นสโมสร มันเกิดขึ้นแต่เพียงว่าคนที่มีใจรักในกีฬาฟุตบอล คือคุณอนบสิงห์ตัวทอง คุณสนธยาคุณปลื้มและผมเนี่ย ได้มีโอกาสที่ให้การสนับสนุนทีมฟุตบอลของโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชา เราก็เริ่มปั้นนักกีฬาให้กับโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชามาตั้งแต่ เด็กๆในสมัยนั้น จนมีการเติบโตมาในช่วงหลัง นักฟุตบอลของโรงเรียนอัสสัมชัญเนี่ยก็เริ่มเติบใหญ่ขึ้นอายุมากขึ้น ก็ได้มีการส่งแข่งขันในระดับที่สูงขึ้นมา แล้วก็ต่อมามีการแข่งขันฟุตบอลโปรวินเชียลลีก ผมเองเข้ามาเป็นนายกสมาคมกีฬาจังหวัดชลบุรีจึงมีการเริ่มต้นให้เป็นสโมสรอย่างจริงจังขึ้นมา เราก็ได้มีการพัฒนา ทีมจากทีมแค่ทีมโรงเรียน มาเป็นระดับสโมสรเข้าแข่งขันในระดับฟุตบอลโปรวินเชียลลีก จนประสบความสำเร็จเราได้แชมป์ ฟุตบอลโปรวินเชียลลีก แล้วก็ต่อมาพระท่านสนธยาได้มีการผลักดันให้มีการรวมลีกเป็นฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ทีมสโมสรฟุตบอลชลบุรีเราในฐานะที่เป็นแชมป์โปรวินเชียลลีกก็ได้เข้าแข่งขันในฟุตบอลไทยแลนด์พรีเมียร์ลีกขึ้นมานะครับ
ไม่ไกลเกินฝัน จะล่าฝัน ยิ่งใหญ่ให้ชลบุรี
เราทางชลบุรีมี academy ของเราอยู่แล้วในการที่จะ ฝึก โดยที่อาศัยเด็ก ไปอยู่ที่โรงเรียนอัสสัมศรีชากับโรงเรียนจุฬาภรณ์ฝึกมาตั้งแต่อายุ สิบสาม จนถึง สิบแปด ในพออายุ สิบแปด เนี่ย ก็มีการ turn ที่จะขึ้นไปเล่นบอลอาชีพ โดยมีเข้าสู่สโมสรใหญ่นะในชลบุรี FC เด็กในชลบุรี FC ส่วนใหญ่ก็คือเด็กจากอัสสัมศรีชากับจุฬาภรณ์
เรียนอยู่อัสสัมชัญศรีราชาเป็นเด็กเก่าของชลบุรีแหละมาแต่ก่อนแล้วครับ
ได้มีโอกาสได้มาเรียนที่อัสสัมชัญศรีราชาแล้วก็ได้รับโอกาสอย่างมากมาย ได้ฝึกฝนฝีมือ
มันคงไม่เคยถอยไว้รอคอยชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ไม่ว่าอีกเมื่อไร ไม่ว่าจะนานแค่ไหน กำลังใจไม่เคยท้อ
จากการเริ่มต้นฝึกฝนเด็กตั้งแต่เล็กขึ้นมาเนี่ยจนเติบใหญ่ อันนี้แหละคือผลสำเร็จที่ทำให้นักฟุตบอลของชลบุรีของเราเนี่ยมีการพัฒนาฝีเท้าขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง มีประสบการณ์ในการแข่งขันฟุตบอลตั้งแต่ระดับเยาวชนขึ้นมา จนสู่ระดับเป็นเยาวชนทีมชาติเป็นทีมชาติ แล้วก็สามารถที่จะสร้างชื่อเสียงให้กับสโมสรและของจังหวัดชลบุรีได้
ในการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของสโมสรชลบุรี FC และนักเตะมืออาชีพที่มากประสบการณ์มากความสามารถจากการคว้าแชมป์ฟุตบอล Provincial League จนก้าวขึ้นมาเล่นบนลีกสูงสุดของประเทศไทย คือ Thailand Premier League แสดงให้เห็นถึงความสามารถและความสามัคคีของเหล่าขุนพลฉลามชล ที่สร้างบันทึกหน้าใหม่แห่งวงการฟุตบอลอาชีพอย่างแท้จริง
รู้สึกดีรู้สึกดีใจและภูมิใจเพราะว่าได้เป็นตัวแทนของชลบุรี ได้เล่นฟุตบอลไทยลีกในปีในสองปีที่ผ่านมาครับแล้วได้แชมป์เพื่อนๆมีส่วนร่วมด้วยก็ช่วยให้ ตัวเองยิงได้หลายลูกก็ ดีใจ
เราสร้างเด็ก นักเตะจาก ตั้งแต่เด็กครับเยาวชนจนถึงทุกวันนี้เรามีนักเตะที่แบบเสริมกับทีมตลอด แล้วก็ให้ส่งกับทีมชาติด้วยและทุกวันนี้คือ เราได้ผลผลิตจากตรงนั้นมา เล่นให้กับชลบุรีแล้วก็นี่คือ ผลกำไรผลตอบแทนที่เราสร้างจากเยาวชนขึ้นมาครับ
ก็คือการรวมใจของเด็กที่จาก อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่เล็กจนโต กินข้าวหม้อเดียวกันนอนด้วยกัน อยู่โค้ชคนเดียวกัน นะฮะนั่นคือสปิริตทีมที่ที่เด็กชลบุรีมีมากกว่าทีมอื่นๆในในในประเทศไทย
ความประทับใจความภาคภูมิใจของสโมสรฟุตบอลชลบุรีก็คือ การที่เรานั้นเป็นส่วนสำคัญ ในการสร้างเยาวชน ของชาติ เยาวชนของจังหวัดชลบุรีให้สามารถก้าวขึ้นสู่ในระดับชาติได้ และสามารถเป็นสโมสร แห่งแรกๆที่สามารถกระตุ้นให้ฟุตบอลอาชีพของไทยนั้นเกิดได้อย่างจริงจัง อันนี้คือรางวัลที่สำคัญที่สุดนอกเหนือจากถ้วยรางวัลที่เราได้รับ หรือว่าเงินรางวัลที่เราได้รับจากการแข่งขัน
และกำลังสำคัญที่ขับเคลื่อนไปพร้อมกับชลบุรี FC นั่นก็คือ ผู้เล่นคนที่ สิบสอง ของชลบุรี FC ฉลามชลแฟนคลับ ที่เป็นขุมกำลังสำคัญให้กับชลบุรี เอฟ ซี ไม่ว่าจะสุขหรือทุกข์ เหล่าฉลามชลแฟนคลับก็จะอยู่ตลอด ไม่ว่าแข่งในบ้าน นอกบ้าน ลีลาการเชียร์ของเหล่าฉลามชลแฟนคลับ เป็นลีลาการเชียร์ที่ไม่แพ้กับลีกใหญ่ในต่างประเทศ ที่ทุกคนต่างพร้อมใจเชียร์ทีมรักอย่างตั้งใจ
ชลบุรี เอฟ ซี เนี่ยก็คือมันมีความผูกพันกับตัวของคนที่เข้ามาดูเอง มันจะทำให้เกิดความรู้สึกร่วมไป แล้วก็จะทำให้ ความมันมันเกิดขึ้นมาอย่างตอนนี้ก็คือแบบมีคนที่แบบไม่เคยดูบอลแล้วเข้ามาดูก็คือติดใจกันเยอะครับ ก็อยากให้เข้ามาดูกันนะครับ
จากกำลังในทุกๆด้าน ทำให้สโมสรชลบุรี เอฟ ซี ถูกบันทึกในวงการลูกหนังของประเทศไทยกับการคว้าแชมป์ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก สองพันเจ็ด
เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์เกิดมาเพื่อเป็นแชมป์ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรี เอฟ ซี ชลบุรี
เพลงนี้เป็นเพลงที่คุณวิทยาคุณปลื้ม ให้วงไซโลแต่งขึ้น เป็นการย้ำถึงชัยชนะได้เป็นอย่างดี ปีนี้เป็นปีทองของขุนพลนักเตะลูกน้ำเค็มอย่างแท้จริง เพราะกวาดทั้งแชมป์ไทยแลนด์พรีเมียร์ลีก ฟุตซอลลีก และกีฬาแห่งชาติ อีกทั้งสองนักเตะในสังกัด อย่างสุรีสุขะ กับเกียรติประวุฒิสายแวว ได้ไปเป็นนักเตะอาชีพกับสโมสรแมนซิตี้ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ
ก้าวต่อไปของสโมสรฟุตบอลชลบุรีของเรานะครับ ตอนนี้เรา มองสู่การแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่งเป็นการแข่งขันชิงแชมป์สโมสรของเอเชีย ฉะนั้นเนี่ยปีนี้นะครับเราตั้งใจว่าในการแข่งขันฟุตบอล เอ เอฟ ซี Champions League เราจะต้องพยายามเข้าสู่รอบที่ลึกที่สุดให้ได้ เพื่อศักดิ์ศรีของชาวชลบุรี เพื่อศักดิ์ศรีของประเทศไทยของเรา
นี่เป็นสิ่งสะท้อนที่บอกได้ว่าสโมสรชลบุรี เอฟ ซี สามารถต่อกรได้กับทุกสโมสรในลีกชั้นนำ ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น รวมถึงทีมสโมสรจากต่างประเทศได้อย่างไม่เกรงกลัว และเป็นความภาคภูมิใจของประชาชนชาวชลบุรีอย่างแท้จริง ในนามฉลามชล ชลบุรี เอฟ ซี